เรื่องต่อไปนะฮะเป็นเรื่องที่ FC ทักมา
อา
เยอะมาก อาจารย์เป็นหนึ่งคนที่ทักเรื่องแผ่นดินไหวเอาไว้
ครับ
ทักเอาไว้มาออกรายการผมเนี่ยน่าจะช่วงประมาณสักน่าจะมีนาคม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ครับ
น่าจะประมาณนี้ กุมภามีนาที่เราวันถ่ายทำ
กุมภา ก่อนวันที่28 จำได้ใช่
วันถ่ายทำ ใช่ไหม แล้วก็อาจารย์ทายไว้ว่าเดี๋ยวจะมีแผ่นดินไหวหลังสงกรานต์ แล้วมันก็เกิดขึ้น
ครับ
ตอนนั้นน่ะที่พูดในรายการเนี่ยฮะ สัมผัสหรือรู้อะไรมาถึงรู้สึกว่ามาแน่ๆ
ต้องขอใช้คำนี้ดีกว่าว่า
ครับ
มันก็หนึ่งวิชาการทางโหราศาสตร์
ครับ
ผนวกกับเรื่องราวของธรณีวิทยาของโลกใบนี้
ครับ
ที่มีการต้องจับตาวงแหวนแห่งไฟ อันนี้เคยบอกพี่กอฟไปแล้วในเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย3อันนี้ความเชื่อส่วนตัวและความเชื่อส่วนบุคคลก็คือตัวผมเองในเรื่องของการสัมผัส
ครับ
ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้เอามาออกหน้าเลย นะแล้วก็ไม่ได้อยากให้เกิดเลยอยากให้เป็นไปตามถือว่าเป็นความฝันแล้วกันหรืออะไรอย่างนี้เลย
อืม
แต่1 2 3มันเผอิญตรงกันครับพี่ก๊อฟ
ครับ
นะเราก็จึงจะบอกอย่างนี้ว่า ในญาณสัมผัสก็ดีในเรื่องราวของ
สถิติ
วิทยาศาสตร์สถิติก็ดี
อืมครับ
ในเรื่องราวของโหราศาสตร์ก็ดี1ก่อนหน้านั้นดาวอังคารเลข3มันเข้ามาตั้งนานแล้วเกี่ยวกับเรื่องศึกสงครามไม่ศึกสงครามก็ ภัยพิบัติ
ครับ
ภัยพิบัติที่เด่นชัดที่สุดละแวกนี้หนึ่งยังไม่ถึงหน้าน้ำ น้ำยังไม่มาเพราะมันต้นมกรากุมภาเอง
ครับ
นะประมวลอย่างนี้2ไม่ภัยพิบัติอย่างนี้มันก็ต้องเป็นภูเขาไฟระเบิดโอ้เป็นไปไม่ได้
อืม
บ้านเราไม่มี
อาๆ
พายุไม่มามันก็จะไม่อื่นจากภูเขาแผ่นดินไหว เพราะมันไหวได้ทุกที่และบอกหลายครั้งแล้วว่าน้ำท่วมเนี่ยมันยังพอรับได้
ครับ
นะเพราะว่าเรามีกรมอุตุวันนี้ฝนจะตกตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เราพอเข้าที่ร่มเก็บของขึ้นหนีน้ำได้ นะแต่แผ่นดินไหวเนี่ยใต้บาดาลเนี่ยเป็นอะไรที่หยั่งยากมาก
อืม
อย่างยากมากจริงๆและไม่เคยมีใครทำนายเรื่องแผ่นดินไหวได้ถูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์โอเล่ก็ไม่ได้เก่งพี่ก๊อฟต้องบอกเลยว่า
ครับ ครับ
อาศัย1ความรู้ทางโหราศาสตร์ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา
อืม
2เรื่องราวของทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ
ล้วนๆครับ นะล้วนๆอย่ามาเชื่อยานอาจารย์โอเล่นะ
อืม อืมๆ
ก็ต้องบอกจริงๆเลยว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยพึ่งพาได้เพราะเราต้องมาตื่นตัวเรื่องภัยพิบัติกันแล้วว่าโลกเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่ก๊อฟ
ครับ
ไหนจะสงคราม
ครับ
แป๊บเดียวไม่ทำนายเรื่องนั้นน่ะเรื่องสงครามระวัง
ครับ
เรื่องสงครามเรื่องเกี่ยวกับ แผ่นดินไหว ไม่มีก็จะต้องหลังจากนั้นมามันไหวตลอดเลย
ใช่
ไหวตรงนู้นไหวตรงนี้ไหวตรงนั้นไหว
หลังจากนี้ไปด้วย
หลังจากนี้ไปด้วย
จงพยายามที่จะชินเสีย
ใช่ครับแล้วระวังการตื่นตัวศึกษากันให้เยอะๆด้วย
ครับ ครับ
แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการระบบ การ reset ระบบโลกใหม่ อีก2ปีเนี่ยเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วพี่
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ภาวะของเศรษฐกิจ ปีนี้นะปีนี้เรานั่งคุยกันวันที่
1 มิถุนายน
1มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับความรุนแรงของสภาวะเศรษฐกิจจะมีมากขึ้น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  นะของจะแพงขึ้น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 และเรื่องราวของที่คุยกันไว้เรื่องโรคระบาด
ครับ
ก็จะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่มัน
อืม
ปรากฏมากขึ้นเช่นกัน
อื้อฮือ
นะครับแต่จะต้องระวังตัวไม่อื่นไปจากความไม่ประมาทของมนุษย์ทั้งนั้น
ครับ
นะแต่ผมขอทำนายอย่างหนึ่งซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีไม่ว่าโลกจะ
ครับ
reset ระบบอย่างไร ประเทศไทยจะรอดครับ
อาจารย์มองเห็นอะไรทำไมประเทศไทยรอด
รอดแล้วก็มีคนเนี่ยมา พึ่งพาเราเยอะพอสมควร
เออ
หนึ่งคือคนไทยอย่างเราเนี่ยคนไทยอย่างเราเนี่ยมีความกตัญญูคนไทยของเราเนี่ยตกก็ตกไม่นานเจ็บก็เจ็บไม่นาน
ครับ
นะ อันดับสุดท้ายคือ ภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดใน Southeast Asia คือประเทศไทย
อืม
ไม่ใช่สิงคโปร์นะ
ครับ
สิงคโปร์น่ะ คือการ สร้างฮวงจุ้ยขึ้นมา
ครับ
แต่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ฮวงจุ้ยดีที่สุดใน Southeast Asia นี่แหละคือดินแดนที่เทพเทวาประทานให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทพประทานให้แล้วเนี่ยมนุษย์จะต้องทำด้วย
ครับ
นะ รักษาเอาไว้พัฒนาเอาไว้อย่าได้ไปนอกลู่นอกทาง
อืม
รักกันเอาไว้แค่นั้นเอง
อืมประเทศเราอย่างที่เขาบอกแหละ
ครับ ครับ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ครับ
นะครับรู้จักอยู่รู้จักใช้
รู้จักอยู่ใช่ครับ
รู้จักพอเพียง
ถูกต้องครับ
นะครับอาจารย์ครับทีนี้ภัยพิบัติเนี่ยครึ่งปีหลังมันจะมีรุนแรงอีกไหม
ครับผม ครึ่งปีหลังนี้ให้จับตาดูเกี่ยวกับเรื่องน้ำพี่ก๊อฟ น้ำเนี่ยมันมีทุกปีแต่
แต่เอาจริงๆก็คือตั้งแต่ต้นปีมาก็คุยกันเรื่องสึนามิสึนามิมาตลอดเลย
เออ ครับ
มันจะไปถึงขั้นนั้นเลยเหรออาจารย์
มันมีโอกาสเกิดครับเพราะว่ามันมีรอยแยกซุนดาอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ ขึ้นไปทางเหนือวงแหวนแห่งไฟนั้นนันไก่นันไคเนี่ย
ครับ
อันนี้น่ากลัว
อือฮึ
นะ ผมกลัว ช่วงกรกฎาด้วยซ้ำพี่ครับ
ครับ
กลัวช่วงกรกฎากรกฎาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการสถานสะเทือน ของร่องนั้นแหละ
อืม
นะถ้าเกิดขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โห ทางแถบทะเลตะวันออกหรือทาง ทางเนี้ยกระทบนะ
ครับ
กระทบ แล้วจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไรเลย นะ
คือจะแรงอะสิ
แรงครับแรง ซุนดาก็แรง นะรอยเลื่อนซุนดานี่ก็แรง นะ พูดถึงเรื่องของบาดาลโลกเนี่ยพี่ครับ
ครับ
NASA ยังไม่เคยไปสำรวจอย่างเจาะลึกและถี่ถ้วนเลย ดวงจันทร์หรือไม่ก็อวกาศดาวต่างๆสำรวจมากกว่าในโลกเราอีกนะ
อืม
บาดาลโลกท้องมหาสมุทรเนี่ยไม่มีใคร ศึกษาอย่างจริงจังเลย
คือในประวัติเขาเหมือนเขาเคยจะลงไปแล้วแต่ก็หยุด
เออ อา ทำไมล่ะ
แต่ก็หยุด
ใช่ไหม
แล้วคนก็ไปตีความในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวด้วยไปอีกเรื่องด้วย
เออ
เออ
เดินยังไม่ทั่วสำรวจยังไม่ครบ ผมว่าเรื่องพญานาคก็แล้วแต่ภพภูมิก็มี
อืม
เรื่องของอาณาจักรบาดาลอย่างงี้เรื่องของเมืองลับแลซึ่งเป็นอีกภพภูมิหนึ่งของมนุษย์อย่างงี้
โลกดึกดำบรรพ์อีก
มันอยู่
โอ้มันหลายเรื่องมากที่มันอยู่ใต้น้ำอะนะ
โอ้หลายอย่าง ใช่ครับซึ่ง NASA ก็ยังสำรวจได้น้อยมาก
อื
เหยียบดาวดวงอื่นไปพิสูจน์ดาวอังคารยังไปเยอะกว่าข้างล่างข้างใต้บาดาลอีก
ม อืม
เนี่ยแหละทำไมอะมันต้องเป็น
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็กังวลนะไอ้สิ่งที่มันจะเกิดจากใต้น้ำนี่แหละ
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าภูเขาไฟใต้น้ำก็ดี แล้วก็รอยเลื่อนต่างๆก็ดี ทุกวันนี้มันก็ยังเลื่อนนะพี่กอฟ
ครับ
มันก็ยังมีเหตุนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งช่วงประมาณปลายปี
เดี๋ยวนะอาจารย์กรกฎาเนี่ยกรกฎาตีไปถึงสิงหาแล้วกัน
ครับ สิงหา
ก็หวั่นเรื่องสึนามิแล้วนะ
ครับ
นี่จะมีปลายปีอีกเหรอ
ปลายปีเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี นะโดยเฉพาะ การดับวูบของระบบอะไรนะอินเทอร์เน็ตระบบ
ทั่วโลก
อะไรประมาณนี้ทั่วโลก
อืม
นะไม่ใช่แค่เครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งแต่ทั่วโลกเนี่ย จะแปรปรวน ในเรื่องของ ระบบเทคโนโลยีของอินเทอร์เน็ต
น่ากลัวนะเรื่องนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ
อันนี้ อันนี้เนี่ยนับไปตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไป อย่าให้เกิดเลยเจ้าพระคุณ
ถ้ามันเกิดขึ้น มันจะมีอะไรฮะ
โอ้ความเสียหายอย่างน้อยใกล้ตัวเราเนี่ยติดต่อใครไม่ได้เลย งานการสารพัดอย่างนี่
ครับ
แย่แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับนะครับ เพราะช่วงประมาณเดือนตุลานี้มีเกี่ยวกับเรื่องของไอ้เนี่ย ภัยพิบัติทางเทคโนโลยีเนี่ยแต่เราไม่รู้อะผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไร แล้วก็อีกประการหนึ่งคือกรกฎาสิงหาเข้าหน้าฝนแล้ว เฮอริเคนลูกใหญ่ เฮอริเคนลูกใหญ่แต่ไม่เกี่ยวกับเราหรอกนะพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทาง
ครับ
สหรัฐอเมริกาหรืออเมริกาใต้นะครับหรือแถวๆนั้นจะต้องระมัดระวังด้วย
เดือนไหนนะฮะ
นะครับ เดือนประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยแหละ
ระวังกันหน่อย
นะระหว่างช่วงนั้น
แล้วมันมีเรื่องอื่นๆอีกไหมอาจารย์ ภาวะการเมืองบ้านเราเป็นยังไง
เออ การเมืองใช่ไหมครับ การเมืองนี่ก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับ
เอาอีกแล้วประโยคแบบนี้มาอีกแล้วอยู่ให้ชินทนให้ได้
เออมันก็ต้องอยู่ให้ได้แต่ มันมีบางอย่างจะทนได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ
ยังไงอะ
คนเอาพี่น้องประชาชนไง
อืม
ก็ต้องดูแลก็ต้องอะไรต่างๆนานา
อืม
นะครับ ในเรื่องราวของการทำอะไรให้มันชัดเจนและถูกต้อง
ครับ
นะครับ บางทีเราต้องเชื่อมั่นอะ เชื่อมั่นในเรื่องราวที่เราเสพสื่อออกไปด้วย
ครับ
นะเพราะเรามีที่พึ่งคือสื่อที่เข้ามาหาเราเนี่ย เราก็ต้องวิเคราะห์ดูด้วยว่าเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะจริงเนาะ
ครับ อืม
จริงเอาความรู้สึกผมอะพี่ก๊อฟ
<laughs>
ใช่ไหม
เหมือนมีมูล
เหมือนมีมูลใช่ไหมเหมือนมีมูล
อืมๆๆๆ เฮ้ยแล้วมันจะมีความวุ่นวายบ้างไหมอะ
เนี่ยแหละน่ากลัว ทำไมถึงน่ากลัว
<laughs> ครับ
เพราะว่า วัฏฏะของราหูเอาว่ากันไปเนาะ
อืม
ปีเนี้ยของปีที่แล้ว มันมีการปฏิวัติรัฐประหารไงพี่ก๊อฟลองนับดูสิ
อืมอืมๆ
ตอนช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างสถิติหมดเลยนะไม่ใช่ว่างมงายนะ
ครับครับ
เรากลัวว่าราหูเนี่ยย้ายก็เหมือนกันเลยย้ายอย่างนี้เหมือนกันเลย
ปีที่แล้วนะ
นะเพิ่งย้ายไปเนี่ย สามมหาเทพเนี่ย
มีดาวราหูดาวพฤหัสดาวเสาร์
ดาวพฤหัส ถูกต้องแล้วดาวราหูเนี่ยพระเอกเลยนะ
ครับ
เหมือนกันเลยถ้าวัฏฏะของราหูคือ18ปีที่แล้วเนี่ยแหละช่วงประมาณ เนี่ยแหละ
อาจารย์ อาจารย์พูดเหมือนแบบเออมันจะมีอะไรแน่ๆเลยอะ
ก็น่าหวั่นๆอยู่นะ
ไปในทางที่น่าวิตก
ใช่ ก็เขตแถวรั้วบ้านเราก็ยังเหมือนกันเลยครั้งที่แล้วจำได้ไหมก็รั้วบ้านเราเหมือนกัน
ครับ
ไอ้เกาะนั้นเหมือนกันเลย
เออ
เออ
เศรษฐกิจ จะดีขึ้นในรัฐบาลนี้ไหมครับ
แหมพูดถึงเนาะ ใช้คำว่า อยู่ได้ เราอะอยู่ได้ ไม่หรอกพี่
มันคือทุกคนอยากจะสบายขึ้นอาจารย์
นะ โอ้อ๋อ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี้ยธุรกิจต่างๆพังไปเยอะมาก
อืม
ร้านอาหารก็ปิดตัวเยอะ
อืม
ธุรกิจบางอย่างขายเสื้อผ้าหรืออะไรก็ปิดไปเยอะมาก
เรามีเงินดิจิตอลไม่ใช่เหรอครับ
<chuckles> ทำไมอาจารย์พาไปตรงนั้น <chuckles> มันพอไหมอะ
อ้าว ไม่พอครับ
แล้วมันได้ทุกคนไหมล่ะ
มันก็ไม่ได้ทุกคนนะครับ
นั่นน่ะสิอาจารย์
ก็เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะดีได้ยังไงล่ะครับ
นั่นน่ะ
เนี่ย นะยิ่งช่วงปลายปียิ่งแย่เขาว่า ปีที่แล้วเผาจริงปีเนี้ยเผาจริงจริง ผมบอกได้แค่นี้แล้วกันว่าเก็บเงินเก็บทองกันเอาไว้นะ
มันไม่มีจะให้เก็บสิอาจารย์
อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะครับ
อืม
บางตัวเนี่ยมันตื่นคืนมันตื่นฟื้นคืนมานะ เฮ้ยมันขึ้นมาเว้ยตัวนั้นน่ะ อย่าไปพึ่งใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวมันก็ร่วง นะมันตื่นตาตื่นใจมาแค่นิดเดียวนะอ้าวพี่ก๊อฟงงอะไรเนี่ย
มันขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะลงมา
เออ
พูดถึงทองไหมเนี่ย
ประมาณนั้นแหละครับนะ
<laughs> เนี่ยอ้อมๆไปแล้วก็ประมาณนั้นอีกแล้ว
ประมาณนั้นแหละ นะแต่ก็จริงนะทองเนี่ยเรื่องจริงเลยนะครับ
ครับ อาจารย์กำลังจะพูดว่าวันหนึ่งมันจะตกเหรอ
ดีที่สุด โอ้ถ้ามันตกมา
มันขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ใช่ แล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นสูงเลยคราวเนี้ย
อืม
พี่เชื่อไหมไม่เกินปีเนี้ยไม่เกินปีเนี้ย2568เนี่ยทอง65,000
เราจะได้เห็นเลขนี้
เห็นแน่นอนสวยงาม
ในปีนี้
ในปีนี้
ปีหน้าล่ะ
โอ้ก็แหม65,000แล้วก็ต้องไปเรื่อยๆสิครับ <chuckles> มันไม่ลงอะครับพี่มันมีแต่ขึ้น
เราจะไม่ลงมานะ เออ
นะเรื่องจริงนี่เรื่องจริงที่จับต้องได้เลย
อืม ครับ
นะ สรุป ต้มยำกุ้ง
อืม
ใส่กุ้ง3ตัว
น้อยมากเลยอะที่เหลือมีแต่น้ำ <chuckles>
<chuckles> เหลือมีแต่น้ำใช่ไหม เออ
เห็ดยังนับชิ้นเลยอะ
ก็ยังดีก็ยังมียังมีกุ้งตั้ง3ตัว
เออ
เออ
เออๆ
นะ
ครับ
ต้มยำกุ้งแต่ไม่มีกุ้งมีแต่หอมกระเทียมมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันจะไปถึงวันนั้นไหมอะ
เออ เอาเป็นว่า 2573 เมื่อไหร่อะพ้น
อีกแล้ว มาอีกแล้ว
พ้น
พศนี้มาอีกแล้วครั้งที่แล้วก็บอกแล้วว่ารอไม่ไหว
รอไม่ไหวซดน้ำต้มยำไปก่อน <chuckles>
รอไม่ไหวอาจารย์มันหลายปีเกินไป
เหรอ
แล้วจะอยู่กันยังไงอะตั้ง4-5ปี
ก็อยู่แบบพอใจแล้วกันนะรู้พอใจเราจะได้ความสุขนะครับ
เหรอ
นะใช่ครับ
บางบริษัทยังมี
แม้
lay off อยู่เลยนะ
lay off อีกแล้วเหรอ
บางบริษัทยังมีอยู่เลย
ใช่ไหม อืม น่าเห็นใจ
ครับ
นะครับมันไม่ใช่แค่บ้านเมืองเรา
อาคิดแบบนี้นะ
นะ มันไม่ใช่แค่บ้านเมืองเราแน่นอนบ้านเมืองอื่นอย่าลืมนะดวงโลกกับดวงเมืองประเทศไทยเนี่ยเหมือนกัน
ครับ
นะประเทศอื่นเนี่ย ตกยิ่งกว่าเรา
อืม
นะครับ อีกประเทศหนึ่งไหนๆก็พูดแล้ว จับตาดูประเทศญี่ปุ่นเอาไว้
อา
นะเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของญี่ปุ่น
นี่ญี่ปุ่นนอกจากเขาจะต้องกลัวเรื่องภูเขาไฟแล้วเขาต้องกลัวเรื่องเศรษฐกิจด้วยเหรอ
ถูกต้องครับน่าเห็นใจนะ น่าเห็นใจคนญี่ปุ่นดูแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจซึ่งญี่ปุ่นไม่เคยประสบมาก่อนในรอบ30ปี
อืม ครับ โอ้โฮก็คือจะเดือดร้อนแหละ
มีครับมีรัดเข็มขัดมีอะไรกันนะมาตรการการใช้เงิน
เอ่ อ หรือมันจะเกี่ยวข้องกับเป็นเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟไหมมันเลยมีเหตุการณ์เศรษฐกิจ
อันนี้ก็มีส่วนครับมีส่วนด้วยนะครับ
ตามมา
แต่ไม่ภูเขาไฟก็เริ่มมีแล้วครับ เริ่มมีสัญญาณแล้วครับนะ
อืม ครับ
อีกประการหนึ่งขอประเด็นหนึ่ง การ มันขึ้นคำว่า สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาปีหน้าปี68 69ข่าวใหญ่ ไม่เคยมีมานานแล้วนะจะมีเกิดการเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ใช่ปฏิวัติแต่เป็นการลอบสังหารอะไรครับ
อุ๊ย
จริงๆไม่ใช่ประเทศไทย
เฮ้ยตกใจ
ไม่ใช่ประเทศไทย
โอ้แต่ประเทศอื่นก็น่าตกใจเหมือนกันแหละ
ไม่ใช่ประเทศไทย <chuckles>
<chuckles>
ผมสะดุ้งเลย จริงๆมี
ทางประเทศไหน
ไปทางตะวันตก
ตะวันตกเหรอ
ไปทางตะวัน
เหรอ
ครับ ไปทางโน้น
ก็คือไม่เกินต้นปีหน้า
ใช่ครับไม่เกิน
มันจะมีข่าวนี้ออกมา
ช่วงจากนี้ไปถึงต้นปีหน้า นะครับไม่ค่อยดีเท่าไร
แสดงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ประชาชนทนไม่ไหว
ประมาณนั้น ของต่างประเทศนะ
อืม
ของต่างประเทศอืม
อืมเนี่ยอันนี้น่าจะเกิดขึ้นแน่ๆ
ครับ
งั้นโดยรวมนะครับที่เราคุยกันมานะอาจารย์นะกลางปียังค่อนข้างมีเรื่องน่าเป็นห่วงเยอะพอสมควร
ครับผม
ที่แน่ๆเนี่ยอาจารย์มองว่าแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น
อืม
มีโอกาสเกิดขึ้นใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันเพราะว่าเราอิงกับสถิติด้วย
ครับ มีโอกาสครับ ครับ
และนี่ก็อิงไปกับนักประวัติศาสตร์ด้วยหลายๆคนเขาก็มองว่ามีโอกาสจริงๆมีโอกาสจริงๆเป็นไปได้ท
ครับ ครับ ครับ
ี่มันจะเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็เรื่องต่อมาคือเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยทำใจ
ทำใจ <chuckles>
ใช่ไหมล่ะ
ทำใจต้องทำใจทำใจมานานแล้ว ทำใจมานานแล้วนะ
ไม่
<chuckles>
แต่อาจารย์จะบอกให้ทุกคนแบบพยายามประหยัดหรือว่าอดออม มันแทบจะไม่ทันแล้วไงอาจารย์
มัน
เพราะทุกคนคิดว่าถ้ามันดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวจะประหยัดอดออมและเก็บแต่ถ้าเกิดมันจะดิ่งลงไปเรื่อยๆมันไม่ทันแล้วเพราะทุกวันนี้มันก็เริ่มแย่แล้วอะใช้ชีวิตยังไงดีอะ
ก็ ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท อะไรที่จำเป็นก็ต้องซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อครับ เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องการลงทุน นะแค่ลงทุนในประเทศลงทุนกันเองลงทุนในคนเชื้อชาติเดียวกันเองนี่ยังลำบาก
อา
แต่อย่าไปลงทุน เชื่อ คนที่เราไม่รู้หัวนอนปลายเท้าแล้วกัน
อือๆๆๆๆ
เพราะว่าโดนหลอกกันไปเยอะมากพี่ก๊อฟ
เออ
นะ ต้องศึกษาข้อมูลก่อน
งั้น งั้น
ที่จะเลือกลงทุน
งานประจำเกาะไว้ให้แน่นดีไหม
ดีมากเลยครับคืองานประจำ ถ้าเกิดหลุดจากงานประจำไปได้นี่โอ๊ยหาอะไรทำยากเลย
เนาะอยู่อย่างงั้นแหละและทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พิสูจน์ผลงานไป
ถูกต้อง
เนาะคือบางคนรู้สึกว่าเออมันบางทีบางคนผมเคยเจอมานะอิ่มตัวแล้วอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น
ครับ โอ้
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าปี73
เผาจริงจริงจริง <chuckles>
กว่าจะถึงปี73โอ้โฮ มันนานไง
เออ
เออมันนานไงทีวีดิจิทัลครับ
ครับ
เป็นไงอาจารย์มองเห็นอะไรบ้าง
โอ้ทีวีดิจิทัล
มันใกล้เข้าไปทุกวันแล้วนะ
<chuckles>
ใกล้จะหมดสัญญาแล้วนะ
ก็มีคนต่อมั้งพี่นะก็ยังมีอยู่บ้างแหละ
มีแหละแต่ไอ้จาก 10กว่าช่องมันน่าจะเหลือเท่าไรดีเนาะ
เออ เหลือสัก3-4ช่องก็พอได้ไหม
อุ๊ยอาจารย์น่าตกใจเกินไป เหรอ
<chuckles> ไม่ครับมาน่าจะเยอะกว่านั้น น่าจะมี นะเพราะก็ยังมีคนดูอยู่
ครับ
นะไม่อย่างนั้นก็พี่น้องชาวต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องดูอยู่ประมาณนี้
อืม งั้นคนที่ทำอาชีพวงการบันเทิงก็ต้อง ควรจะเริ่มมองหางาน
ใช่ครับ
เป็นงานเสริม
เพราะฉะนั้นต้องขยัน ขยัน ปีนี้ต้องขยันกันเยอะๆเลย
อืม
นะขยันแล้วก็อย่างที่บอกอะเก็บหอมรอมริบไว้นิดหนึ่งนะด้วยความจำเป็นต้องใช้ตังค์ต้องดูดีๆศึกษาดีๆอย่างละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
นะครับสำหรับปีนี้เผาจริงๆปีหน้าเผาจริงๆ
อ้าว
นะ
อาจารย์ทิ้งท้ายหน่อย
ครับ
ให้คนไทยต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อย่าประมาทครับผมในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าโรคภัยหรือภัยพิบัติต่างๆก็ศึกษากันเอาไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือ การมีสติ
ครับ
นะครับดังคำสอนขององค์พระศาสดาของเรานะครับนะศีลจะรักษาผู้มีศีล
ครับ
นะครับนะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร ไปเสริมตรงนั้นไปอะไรตรงนี้นะครับขอให้แค่คุณตั้งหลักด้วยศีลห้าศีลห้าจะคุ้มครองคุณ นั่นเองครับ
ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีแล้วกันเนาะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ